เรามาดูสไตล์สร้อยคอแบบสองกษัตริย์กันบ้างนะคะ ดีไซน์นี้ต้องบอกว่าเป็นสร้อยคอลายใหม่ที่ handmade made order มาโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งสร้อยประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นงานประเภทแบบทอง เก้าสิบหกจุดห้า แต่ให้อารมณ์เหมือนสร้อยคอแบบอิตาลีค่ะ ความแปลกและเก๋ไก๋ของสร้อยเส้นนี้นะคะ ลูกค้าอยากห้อยได้ด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ดี สังเกตดีๆว่ามันเป็นเม็ดทองที่ไล่ไซส์ไปเรื่อยๆ ไล่ไปค่ะจากเม็ดเล็กสลับเม็ดใหญ่เบาๆ แล้วขนาดเม็ดตุ้มๆนะคะ สามารถจะห้อยแบบนี้นะคะ ไว้ด้านหน้าก็ได้ หรือจะห้อยประดับแบบนี้ไว้ด้านหน้าก็ได้ อุ้ยเก๋ เรียกได้ว่าใครที่ชอบงานสไตล์แบบสองกษัตริย์นะคะ ใส่ขึ้นคอออกมาแล้วก็จะสวยปังอลังการแบบลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ คอระยิบระยับเวอร์วังอลังการมาก เซตดูโอน้องใหม่ฟิโอนาของซอนะคะ สีทองล้วนและสองกษัตริย์นะคะ น้ำหนัก ห้า บาทประดับด้วยเพชรรัสเซียใส่ขึ้นคอดูคุณนายมาก หรือจะเป็นอารมณ์แบบสองกษัตริย์แบบเม็ดเล็กๆเบาๆ น้ำหนัก สอง บาทกว่า สาม บาทกว่านะคะ ความยาวแบบสวมคอ อารมณ์ดีมากถ้าใส่แบบนี้ทุกคนต้องมองแน่นอนจ้ะ งานไซส์พวกนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบจัดสุด ชอบเส้นเดียวจบ ชอบไม่ต้องมีความลำใยในการห้อยจี้อะไรใด ๆนะคะ ก็ดูสวยเส้นเดียวก็คือดูแน่นดีตอบโจทย์ทุกงานทุกโอกาสใส่แล้วเลิศ